การสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ได้นำคณะผู้บริหาร ซึ่งมีประกอบด้วยของพุทธศาสนานะครับ ได้ นำคณะมาเพื่อรับนโยบายจากท่าน
ท่าน ผู้ตรวจราชการทั้งสี่ภาคนะครับ ท่านผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการสำนักนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับสืบเนื่องจากโลกยุคปัจจุบันเป็นโลกยุคของข้อมูลข่าวสาร นะครับที่ เป็นโลกเสาหลักของประเทศของเรานั้นนะครับมีค่อนข้างที่มากขึ้น นะครับด้วยสภาพกำลังนะครับที่มีอยู่ของ คนที่ทำงานในแต่ละจังหวัดวัดทุกวัดพระสงฆ์ทุกรูป นะครับของแต่ละพื้นที่นะครับแต่ก็เหนืออื่นนะครับแต่เหนืออื่นใดผมกลับเรียนว่าในเรื่องต่างๆเนี้ยมันก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับองค์ สมเด็จสัมมาพระพุทธเจ้าเนี่ยได้มีกฎไว้มีระเบียบไว้นะก็แสดงว่ามันเป็นอยู่ภายใน ศาสนาของเรานะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับเรามีเสามันมันสิ่งนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเราจึงต้องมาร่วมประชุมกันนะครับเพื่อที่พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ก็สืบเนื่องจาก ผมได้ จัดการประชุมนะครับทั้งที่ประชุมที่นี่แล้วก็ประชุมออนไลน์กับทาง รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับรองผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ผู้ตรวจราชการทั้งสี่ภาคนะครับผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการสำนักนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงาน พุทธศาสนาแห่งชาติ ของทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับทาง สื่อออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็สืบเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรี นะครับท่านเป็นห่วงเป็นกังวลในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏไปสู่พี่น้องประชาชนในเรื่องของพระนะครับที่ประพฤติผิดวินัยหรือส่อไปในทางที่ ผิด พระธรรมวินัยที่เกิดเป็นข่าวนะครับผมก็เลย ได้จัดประชุมในวันนี้นะครับเพื่อที่จะมอบข้อคิดหรือนโยบายเพื่อที่จะได้ทำให้องค์กร ซึ่งเป็นเสาหลักของประเทศก็คือศาสนาพุทธของเรานั้นถือเป็นหนึ่งในเสาหลักก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้นเป็นเสาหลักที่พวกเราคนไทยยึดถือมาเป็นเวลานานนะครับศาสนาของเรานั้นนะครับเป็นศาสนาที่มีความสำคัญมากโดยเฉพาะยิ่งศาสนาพุทธที่มีคนไทยของเรานะครับได้ยึดโยงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอดนะครับเมื่อปรากฏเป็นข่าวผมก็ได้ มีการประชุมแล้วก็ได้บอกกับพี่น้องในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาทุกท่านว่าในโลกยุคปัจจุบันคือโลกยุคแห่งข้อมูลข่าวสารเป็นโลกยุคดิจิทัลเป็นโลกยุคที่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยหลั่งไหลไปสู่พี่น้องประชาชนได้ในหลากหลายรูปแบบเป็นโลกที่ท่านเห็นไหมครับว่ามีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็สามารถเสนอข่าวสารไปถึงพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วแล้วก็เป็นข้อมูลที่เห็นภาพเสียงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในโลกอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอดีตการนั้นเราก็จะเห็นว่า ใน องค์กรพุทธนั้นพระพุทธเจ้าของเรานั้นก็ได้มีการตั้งกฎเกณฑ์ นะครับขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผิดพระวินัยนะครับไม่ว่าเป็นปาราชิกไม่ว่าเป็นอาบัตินะครับต่างๆนั้นมีมาตั้งแต่อดีตการนะครับ สองพัน กว่าปีแล้ว นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับในองค์กรสงฆ์เนี่ยมาโดยตลอดแต่เหนืออื่นใดเราจำเป็นที่จะต้องให้มีให้น้อยที่สุดหรือถ้ามีเราเป็นองค์กรที่อยู่ติดกับองค์กรพุทธที่จำเป็นที่จะต้องช่วยกันปกป้องดูแลศาสนาพุทธก็ดูโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั้นก็จำเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับนอกเหนือจาก คณะสงฆ์เองซึ่งกำกับโดยพระมหาเถรสมาคมแล้วก็เจ้าคณะผู้ปกครองในลำดับชั้นต่างๆก็แยกเป็นสองส่วน สำหรับองค์กรของเรานั้นองค์กรที่เป็นสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินั้นก็จำเป็นที่จะต้องช่วยกันปกป้องดูแลและเป็นหูเป็นตาในการที่จะได้ทำสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์กรสงฆ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียนั้นมาแก้ไขหรือมาสู่พระสงฆ์ที่เป็น เจ้าคณะผู้ปกครองเป็นระดับชั้นก็ดีหรือจำเป็นที่จะต้อง จัดการใน มิติที่ใหญ่กว่านั้นก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เกิดความเชื่อมั่นและความศรัทธาในหมู่ สา พุทธศาสนิกชนนะครับเพื่อที่จะได้ เรียกความศรัทธาในศาสนาของเรากลับมาผมจึงได้มอบนโยบายไปว่าพสจทุกจังหวัดนั้นหากว่าเราร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับร่วมกับส่วนกลางด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีมิติใหม่ในการที่จะเป็นองค์กรที่ช่วยกันสอดส่องแล้วทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นน้อยที่สุด เท่าที่จะเกิดขึ้นได้โดยการที่ ร่วมมือ กันทุก จังหวัด แล้วทุกจังหวัดนั้นร่วมมือในการที่จะสอดส่องดูแลเชิงรุกนะครับในการที่จะตรวจสอบแล้วสแกนในทุกพื้นที่ว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดปกติในพื้นที่หรือไม่อย่างไรเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนนั้น ได้ศรัทธาในตัวศาสนาของเราเพิ่มมากขึ้นได้มีความ ศรัทธาในการที่จะได้เข้ามาสู่ การที่จะ ทำบุญ ในการที่จะเข้ามาถือศีลในการที่เข้ามาปฏิบัติธรรมนะครับกับอ องค์กรพุทธเพิ่มมากขึ้น เพื่อความมั่นใจว่าท่านจะได้ มีพระสงฆ์ที่ประพฤติ นอกลู่นอกแบบนั้น น้อยลงไปอย่างชัดเจน ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือน ถ้าหากว่า ในสำนักงานพุทธศาสนาทุก ท่านได้ร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวโดยร่วมมืออย่างยกตัวอย่างในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปทุกพื้นที่เพราะบางจังหวัดนั้นมันใหญ่โตมากบางจังหวัดวัดบางวัดอยู่ในพื้นที่ภูเขาในพื้นที่ทุรกันดารท่านก็จะเห็นว่า วัดของเรามีทั่วทั้งประเทศนั้นอยู่ในหลากหลายพื้นที่ไม่ใช่อยู่ในเฉพาะที่ที่เจริญเท่านั้นอยู่ในตำบลในหมู่บ้าน ต่างๆนั้นมันไม่ใช่ว่าพสจคนเดียวจะไปตรวจสอบได้ทั้งจังหวัดแต่ผมก็เสนอแนะไปว่าโลกยุคปัจจุบันนี้ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปกว่าท่านจะไปทั้งจังหวัดมันเหนื่อยโลกยุคปัจจุบันคือโลกยุคของเทคโนโลยี ท่านใช้ให้มันเกิดประโยชน์โดยการท่านประสานกับ ผู้นำองค์กรท้องถิ่นหรือฝ่ายปกครองเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.เทศบาล ทุกเทศบาล เชื่อมโยงประสานว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดปกติ ในหมู่บ้านในชุมชนของท่าน สามารถที่แจ้งมาที่พสจ.ได้ทันที แล้วพสจ.จะดำเนินการทันที ก็จะทำให้ชาวพุทธของเรามีความมั่นใจเชื่อมั่นว่าจะ ได้เห็น องค์กรพุทธของเราเนี่ย มีความเจริญรุ่งเรือง มีความศรัทธามีการส่งต่อศาสนาซึ่งเป็นเสาหลักของเราเนี่ยไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างภาคภูมิใจในฐานะที่ท่านทำงานอยู่ในองค์กรหลักที่สำคัญคือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นองค์กรที่พี่น้องประชาชนก็ฝากความหวังไว้ว่าจะเป็นหูเป็นตาช่วยกันสอดส่องดูแลและช่วยกันในการที่จะทำ องค์กร ที่เป็นเสาหลักของเรานั้นให้เจริญรุ่งเรืองให้สืบต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างมี คุณภาพอย่างมีความสัตย์เชื่อมั่นและศรัทธาในองค์กรเสาหลักของบ้านเราเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมให้นโยบายข้อเดียวเลยที่สำคัญคือทำงานเชิงรุกแล้วประสานกับผู้นำท้องถิ่นในทุกตำบลในทุกหมู่บ้าน เพื่อสแกน ทุกตำบลทุกหมู่บ้านว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดปกติหรือไม่แล้วดำเนินการทันทีแล้วมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เหลือบากกว่าแรงก็ให้เข้ามาสู่ส่วนกลางหรือเข้ามาถึงผมได้ทันที ผมยืนยันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ ทางสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรักษาการนั้น ทุกท่าน ยินดีและเห็นด้วยว่าจะ ดำเนินการสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในแผ่นดินของเราอย่างรวดเร็ว นะครับก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้บทสรุปร่วมกันนะครับแล้วก็จะมีการ นัดแนะกันอีกทีหนึ่งในการที่ทุกฝ่ายจะมากำหนดกันเองผมให้นโยบายไปให้ทุกท่านเป็นรวมทั้งผสจผู้บริหารทุกคนให้สรุปกันเอง ว่าเราจะมีมีกติกากันอย่างไร เราจะร่วมมือกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ร่วมกันกำหนดกติกากันเอง ว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นโดยเร็วให้พี่น้องชาวพุทธมั่นใจได้นะครับก็ต้องกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
เคสเคสที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ตอนนี้อะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นการกระทำผิดด้านใดคะแล้วก็การดำเนินการของสำนักพุทธที่ชัดเจนที่จะบอกประชาชนได้บ้างอะ
คือเคสทุกเคสเนี่ยนะครับได้ดำเนินการค่อนข้างเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ ที่ลำปางนะครับรูปปั้นองคชาตนะครับก็ได้มีการจัดการเรียบร้อยนะครับโดยการดำเนินการที่ สำนักพุทธนั้นร่วมกับคณะสงฆ์นั้นได้ดำเนินการตามระบบแล้วที่นครราชสีมาที่พระเชิญชวนนะครับในเรื่องที่ทำไม่ดีก็ได้ จัดการเรียบร้อยนะครับถอดถอนออกจากเจ้าอาวาสไปแล้วนะครับแล้วก็จะดำเนินการต่อนะครับส่วนในเรื่องที่จังหวัดนครนายกนั้นพระอ๋อยนั้นนะครับก็ เจ้าอาวาสที่ให้ที่พำนักก็ปลดเจ้าอาวาสไปแล้ว นะครับแล้วพระอ๋อยนั้นก็ได้ลาสิกขาไปแล้วปัจจุบันไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนพระอ๋อยที่เคยมีเรื่องที่สมุทรปราการนะครับ ในส่วนของ พระที่ศูนย์ประโคนนะครับด่านเจริญชัยนะครับ มีการขัดแย้งนะครับ ซึ่งก็ได้ดำเนินการนะครับในส่วนนี้ไปทุกเรื่องนะครับที่เป็นประเด็น สู่สังคมแต่ยังมีอีกมากนะครับที่ดำเนินการไปไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเราดำเนินการกับพระที่ทำผิดพระวินัยมาเยอะมาก ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับแต่เพียงแค่เราไม่เอา ออกมาประจานสู่สู่ไอ้นั้นเท่านั้นบางครั้งเนี่ยมันเป็นดาบสองคมนะครับแต่เหนืออื่นใดเราก็จะพยายามทำในมาตรการเชิงรุกเพื่อให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับไม่ในส่วนของอที่ยังเป็นประเด็นคึกโครมนะครับที่ จังหวัดขอนแก่น นะครับที่เราได้เห็นว่าชื่อพระ สสุวิทย์ใช่ไหมครับพระสุวิทย์นะครับที่ที่เป็นเรื่องอยู่นะครับปัจจุบันก็ได้พิจารณาในเรื่องของละหุอาบัติไว้ก่อน นะครับแล้วก็จะให้ตรวจสอบในเรื่องของข้อมูลหลักฐานต่างๆทางวิทยาศาสตร์ว่าจริงเท็จอย่างไรเพื่อจะนำไปสู่โทษหนักกว่านั้นนะครับแล้วก็มีทั้งโทษทางแพ่งทางอาญาที่ที่ได้ดำเนินการอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นทุกเคสที่ท่านเชื่อว่าเกิดมาในในเรื่องที่เกิดเป็นข่าวเนี่ยทุกเคสได้มีการปฏิบัติทุกเคสเลยครับ ไม่มีเลยที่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 หย่อนยานนะครับแล้วก็ยังมีอีกเยอะที่ไม่ได้เป็นข่าวการเป็นข่าวนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันเหมือนดูเป็นเรื่องดีแต่ผมอยากกลับเรียนว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเกิดมาแต่อดีตการสมัย พุทธกาลแล้วนะครับว่าว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในองค์กรสงฆ์ถ้าหากมามันออกมาเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดความเสื่อมเนี่ยมันก็จะทำให้เสาหลักของบ้านเราเนี่ย มัน มันมันคลอนเพราะฉะนั้นเนี่ยในสำนักงานพุทธศาสนาหรืออะไรก็ดีเนี่ยที่ดำเนินการมาเนี่ยเป็นจำนวนมากเราถึงไม่ได้มาให้ข่าว เราถึงไม่ได้มาเปิดเผยเพื่อให้เป็นที่ สังคมนั้น นำไปสู่การเสื่อมใน ศรัทธาของพระเหลืองในการกราบไหว้พระ นะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะดำเนินการเรื่องนี้แต่เหนืออื่นใดสิ่งที่เราได้ทำในวันนี้เนี่ยก็คือการร่วมมือของสำนักพุทธเป็นหนึ่งเดียว ในการที่จะสแกนทุกพื้นที่ ร่วมกับผู้นำเพื่อให้องค์กรพุทธของเราเนี่ยได้มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าปัจจุบันต่อไปเนี้ยท่านจะได้กราบไหว้ พระ หรือทำบุญกับพระด้วยความ มั่นใจด้วยความ ศรัทธาด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าท่านทำกับพระสงฆ์ที่ประพฤติดีประพฤติชอบแล้วให้เหลือพระเหล่านั้นน้อยที่สุดในสังคมพุทธของเราพระที่ประพฤติไม่ดีไม่ชอบให้เหลือน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ฝากกับเรียนพวกเราว่านะครับพี่น้องพี่น้องทุกท่านว่าศาสนาของเราเป็นศาสนาหลักศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาที่พวกเราจำเป็นจะต้องปกป้องแล้วก็นำ เสาหลักนี้ส่งต่อให้ลูกหลานอย่างสง่างามอย่างเจริญรุ่งเรืองเราจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับด้วย ที่ท่านนายกท่านก็เป็นห่วงนะครับกำชับผมให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับวันนี้ผมจึงได้มีการประชุมผมประชุมไปแล้วครั้งหนึ่งแต่วันนี้ให้เด็ดขาดว่าให้รวมเป็นหนึ่งเดียวทุกท่านก็โอเคนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนแปลงให้เห็นภายในหนึ่งเดือนนี้ว่า เป็นรูปธรรมที่องค์กรพุทธ องค์กรสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติจะทำงานให้เห็นเป็นรูปธรรมให้ให้ให้เกิดขึ้นให้สังคมได้ได้ มั่นใจได้ครับ
รัฐมนตรีค่ะ กรณีในส่วนของสำนักสงฆ์ตอนนี้ในพื้นที่ต่างจังหวัดเกิดขึ้นจำนวนมากอย่างเงี้ย เราจะมีมาตรการในส่วนของการป้องกันอย่างไรบ้าง แบบว่าป้องกันไม่ให้เปิดเลยอย่างนี้ได้ไหมคะ หรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเปิดแล้วค่อยมาซ้ำ อะไรอย่างนี้อะค่ะ
คือเราต้องยอมรับนะครับว่าในศาสนาของเราเนี่ยมันบางครั้งเนี่ยก็มีผู้มีจิตศรัทธาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีตั้งแต่อดีตเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันมีการปล่อยปละเรียกว่าปล่อยปละละเลยหรือไม่อย่างไรเช่นเข้าไปอยู่ในที่ดินสาธารณสมบัติอย่างนี้เข้าไปอยู่ตามป่าตามเขาอย่างนี้นะครับผมก็ได้ให้นโยบายไปว่าเราต้องพยายามที่จะตรวจสอบและดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ป้องปรามแล้วก็ให้เกิดสิ่งเหล่านี้น้อยที่สุดเพียงแค่เราจรรโลงในสิ่งที่มีอยู่ให้เจริญให้เป็นที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าศาสนาของเราก็จะเจริญพอแล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมี สำนักสงฆ์ที่เพิ่มขึ้นในสิ่งที่ท่านได้เป็นกังวลอยู่นะครับเรื่องนี้เราก็คงต้องต้องต้องดูแลด้วยครับ
ท่านรัฐมนตรีคะสสรุปสรุปเข้าใจง่ายๆก็คือว่าวันนี้ที่มีการประชุมกันก็คือว่าได้มอบนโยบายไปว่าให้ทุกจังหวัดบูรณาการร่วมกัน หลักฐานที่สามารถกระจายไปตามชุมชนต่างๆ ที่จะฝากให้ชาวบ้านได้ช่วยกันก็คือการถ่ายคลิปต่างๆ แล้วก็ส่งไปที่ทางจังหวัด และจากนั้นจังหวัดก็ส่งมาที่สำนักพุทธถูกไหมคะ
คือ คือทุกจังหวัดเนี่ยจะต้องดำเนินการมีมาตรการให้ไปคุยกันเองว่าถ้า
ยังไม่มีมาตรการอะไรแต่ว่าเป็นนโยบาย
คือ เป็นที่ไม่ไม่ใช่แค่สแกนคือสแกนทุกพื้นที่เลยต่อไปเนี่ยจะต้องประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบล
ค่ะ
เพราะท่านเชื่อมั่นได้ผมให้นโยบายว่าเชื่อมั่นได้เลยว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรู้ทุกตารางนิ้วในหมู่บ้านของเขา
ค่ะ
อบตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในโลกยุคปัจจุบันเขารู้ทุกตารางนิ้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อมโยงกับผู้ใหญ่บ้านอบตกำนันเนี่ยท่านจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับทุกอย่างภายในหมู่บ้านโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องวัดเนี่ยซึ่งมีอยู่ไม่กี่วัดแล้วมีในทั้งประเทศเนี่ยมีทำผิดอยู่ไม่กี่ มีอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าท่านลงมือทำในเรื่องพวกนี้
ค่ะ
จะเห็นผลภายในหนึ่งเดือนอย่างแน่นอน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็มักจะมีการลงโทษก็คือว่าให้ลาสิกขาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นข่าวอยู่เป็นประจำก็คือว่าคือสึกไปแล้วก็มาบวชใหม่อีกแต่ก็เปลี่ยนสถานที่อยากอยากถามว่าสำนักพุทธเองเนี่ยไม่คิดว่าจะมีแบ็คลิสต์ส กับพระที่คนที่กระทำผิดกฎหมายแล้วกลับมาบวชใหม่เพื่อล้างความผิดหรือหนีคดีอย่างเงี้ยค่ะเรามีมาตรการยังไงบ้างคะ
ครับให้ให้ทางรักษาการพูดก่อนครับ
ครับขออนุญาต กลับเรียนนะครับว่ามาตรการของการลาสิกขาแล้วก็ไปบวชใหม่นะครับมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องดำเนินการในเรื่องการจัดทำฐานข้อมูล ในเชิงระบบนะครับซึ่งขณะนี้เราก็เก็บข้อมูลพระแล้วก็จะออกแบบในเรื่องของของการตรวจสอบนะครับในในพื้นที่ได้ทันทีได้ทันเวลากรณีที่การบวชใหม่เนี่ยก็ต้อง ประสานกับพระอุปัชฌาย์ในพื้นที่นะครับให้เข้มงวดในกรณีที่มีผู้มาบวชนะครับให้ให้ตรวจสอบซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งนะครับที่จะดำเนินการอย่างเร่งด่วนครับ
ครับผมผมกลับเรียนอย่างนี้เรื่องนี้ผมให้ความสนใจมากในฐานะสำนักงานพุทธเนี่ยเป็นฝ่ายเลขาของคณะสงฆ์ในเรื่องของการจัดทำในเรื่องของประวัติของพระนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้มอบไปนะครับโดย จริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังที่จะคิดในเรื่องของทำบัตรพระก็ยังมีข้อขัดข้องอยู่หลายประการนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากเร่งให้สำนักงานพุทธศาสนาธรรมที่ให้กรอบไว้ก็คือในเรื่องของการทำประวัติแล้วในเรื่องของการที่เราฝ่ายเลขาก็จะเสนอในส่วนของมหาเถรสมาคมว่า ถ้าหากต่อไปเนี่ยมีพระที่ ยินยอมให้กับผู้ที่ไม่ได้ตรวจสอบประวัติอย่างอย่างชัดเจนนะครับและถูกต้องเนี่ยทำการบวชเนี่ยพระอุปัชฌาย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอย่างสูงนะครับเดี๋ยวก็จะทำเรื่องนี้เข้าสู่มหาเถรสมาคมในการที่จะได้กำหนดบทบาทบทลงโทษหรือสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในในองค์กรพุทธในสำนักในฐานะที่เราเป็นฝ่ายเลขาเนี่ยเราก็จะทำในสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ
ขอขอยกเคสของครูบาไก่หน่อยครับคือเอ่อถึงถึงแม้ว่าจะอาบัติแล้วนะครับก็มีสังคมเนี่ยยังตั้งคำถามอยู่ว่ามีหลักฐานชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับการตรวจสอบของสำนักพุทธนะครับต่อไปเนี่ยครับคือถ้าสมมติว่าพบความผิดเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อครับขั้นตอนหลังจาก
ก็ดำเนินการในเรื่องของถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอาบัติหนัก นะครับอันนี้เป็นละหุอาบัตินะครับถ้าเป็นอาบัติหนักเนี่ยก็ถึงขั้นปาราชิกได้นะครับที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับให้มั่นใจได้นะครับว่ายังดำเนินการต่อนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่นั้นตอนนี้ปรากฏในเรื่องของละหุอาบัติเนี่ยมันปรากฏก่อนก็ได้ทำในเรื่องของละหุอาบัติก่อนในส่วนของการตรวจสอบเชิงต้องมีการตรวจสอบเชิงวิทยาศาสตร์ในเรื่องของรูปในเรื่องของหลักฐานที่ปรากฏอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะได้มีการดำเนินการต่อนะครับให้มั่นใจได้ครับ
ตั้งกรอบการตรวจสอบเรื่องนี้ไว้ประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
ตั้งกรอบไว้ก็ทำให้เร็วที่สุดนะครับคงคงไม่ได้ตั้งกรอบแต่เรื่องนี้ติดตามได้ผมเร่งอยู่ด้วยครับนะครับ
ก็ขออนุญาตถามบริหารการเมืองหน่อยค่ะ เอาที่ข่าว ว่าท่านจะย้ายไปรวมไทยสร้างชาติ อันนี้มีคำยืนยัน ข้อเท็จจริง ยังไงบ้าง แล้วก็จะไปเมื่อไหร่ยังไง
ครับตอนนี้ผมก็ยังเป็นสมาชิกเป็นสสสมาชิกในในในนามของพรรค พลังประชารัฐอยู่นะครับในส่วนของการตัดสินใจอนาคตทางการเมือง ใน ช่วงข้างหน้าเนี่ยก็ยังยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ผมมีความคิดว่าในส่วนการทำงานของผมเนี่ยผมทำงานกับท่านนายกผมก็มีความสุข นะครับทำงานกับท่านนายกที่ได้เห็นวิธีการทำงานของท่านหลายๆอย่างนะครับโดยในเรื่องของความศรัทธาในเรื่องของการทำงานเนี่ยผมก็มีให้ท่านเป็นพิเศษ นะครับให้ท่านเป็นพิเศษว่าว่าว่า บางทีอาจจะไม่ เป็นอย่างที่คนคิดคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากคิดยังไงแต่ในส่วนของผมเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็ท่านก็เป็นนายกที่มีความจริงใจและมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผม ได้สัมผัสตรงนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ผมยังยึดมั่นท่านเป็น หลักณเวลานี้ครับ
ปัจจัยที่อยากไปก็คืออยากจะไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความขัดแย้งภายในพลังประชารัฐที่มีคนใหม่คนเดิมๆเข้ามาแล้วไม่สามารถทำงานร่วมกันได้
ไม่มีครับเพราะเรื่องพวกนั้นผมไม่มีอยู่แล้วผมเป็นคนทำงานผมเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยึดหลักในเรื่องของการทำงานและการมีความจริงใจความที่มีใจที่ มุ่งมั่นที่จะทำงานเหนือกว่าสิ่งที่อยู่ทางการเมืองผมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยผมผมผมมีความ มุ่งมั่นไปไปในสิ่งนั้นครับ
ความชัดเจนที่จะไปรวมไทยสร้างชาตินี่เมื่อไหร่อะคะ
พี่ๆน้องๆในกลุ่มสามมิตร
ก็อีกนิด
พี่ๆน้องๆในกลุ่ม
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อีกนิด
สามมิตรไม่ไม่มีคำแนะนำใดๆใช่ไหมคะ
ฮะ อะไรนะครับ
พี่ๆน้องๆในกลุ่มสามมิตรไม่มีคำแนะนำหรือทัดทานใดๆใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีเพราะว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ยพวกเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องอยู่แล้วที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับพวกเรา ไม่ค่อยมีเรื่องข้อขัดแย้งนะครับพวกเราทำงานด้วยกันมาเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็คิดเห็นบางทีก็มีความคิดใครคิดอย่างหนึ่งใครคิดอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของความเป็นพี่เป็นน้องนะครับตรงนี้เราอยู่กันมาสามสิบกว่าปีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้คงคงไม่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 มีประเด็น ครับ
เห็นท่านสมศักดิ์ออกมาระบุอะค่ะว่า เอ่อทั้งท่านสมศักดิ์และท่านสุริยะเนี่ยก็ยังคงอยู่พลังประชารัฐเว้นแต่ท่านอนุชาเนี่ยอาจจะไปอยู่กับท่านนายกรัฐมนตรี
อาจจะเนาะ
แต่ดูเหมือนวันนี้ ดูเหมือนประกาศเลยไหมคะ <laughs> เห็นบอกว่าอยากร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์อย่างนี้นะคะ
นิดนึงผมยังมีภารกิจที่ทำในส่วนของงานทาง ที่เป็นสสอยู่นะครับเรา ผมก็ยังต้องประสานและผมยังต้องทำงานในส่วนนั้นอยู่นะครับก็คงเดี๋ยวมีความชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวจะแถลงอีกทีหนึ่งนะครับ
หลังหลังยี่สิบแปด
ชัดเจนในวันนี้คือย้ายจริงๆใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ย้ายจะไม่อยู่กับพลังประชารัฐจริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่ผมยังทำงานอยู่ไงผมไม่ไม่นะ
หลังวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ที่ปิดสมัยประชุมนี่จะชัดเจนไหมคะ
หลังชัดเจนแน่นอนครับ ชัดเจนแน่นอนครับ
ถ้าจะชวนใครมาด้วยนะคะ
โอ้ผมชวนใครเป็นครับผมไม่ค่อยชวนใครอยู่แล้วครับผมเป็นคนไม่ค่อยชวนคน ครับ ยกเว้น ใครที่คิดว่าทำงาน อยู่ตรงไหนแล้วอยากทำงานหรืออยู่ตรงไหนแล้วมีความสบายใจผมคิดว่าผมเป็นคนที่เคารพ ความเป็นพี่น้องที่เป็นสสร่วมกันเป็นเพื่อนสสร่วมกันตรงนี้ผมจะมีความยึดมั่นตรงนั้นมาโดยตลอด
แต่ว่าในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนี่ก็มีในส่วนของ รัฐมนตรีจะมีการส่ง ในส่วนว่าที่ผู้สมัครสสลงเองไหมคะทั้งครบทั้งในทางจังหวัดเลยไหมคะ
หมายความว่ายังไงล่ะครับ
ส่วนของจังหวัดอะค่ะ มีมี plan ไหมคะว่าในส่วนของจะอาจจะเป็นพันธมิตรกันกับท่านในการส่งลงผู้สมัครนี้
ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ชัด
การส่งตัวผู้สมัครในจังหวัดของท่านนะคะ ของรัฐมนตรีอะค่ะจะมีการส่งตัวผู้สมัครในนามของตนเองไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ผมก็ลงสสเขตอยู่แล้ว นะครับผมลงสสเขตมาโดยตลอดนะครับ
ในส่วนของเขตอื่นอาจจะมีการวางตัวไหมคะ
อ๋อก็ต้องต้องคือคือถ้าเกิดว่าผมอยู่พรรคตรงไหนเนี่ยนะครับก็คงต้องมี สมาชิกพรรคไปลงสมัครอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นธรรมดาของการเลือกตั้งนะครับว่าเรา ผมคิดว่าทางพรรคที่ผมสังกัดอยู่หรือจะในอนาคตก็แล้วแต่เนี่ยผมคงเลือกสังกัดพรรคที่ส่งสสลงครบสี่ร้อยเขต นะครับ
มีการพูดไปยาวจนถึงขั้นว่ามีการตกลงเก้าอี้รัฐมนตรีกันเอาไว้หากไปรวมไทยสร้างชาติ
ไม่มีครับผมไม่เคยพูดเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกับใครเลยตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน นะครับตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยถ้าก่อนที่จะไปอยู่พรรคหรือก่อนที่จะได้ทำงานหรือก่อนที่จะมีอะไรเนี่ยผมยังไม่เคยคุยเรื่องนี้นะครับแม้แต่ครั้งเดียว นะครับในชีวิตการเมืองของผมนะครับผมก็ทำงานนะครับใครเห็นคุณค่าในการทำงานของผมก็ ผมก็ถือว่าเป็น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 เรื่องที่ดีนะครับเพราะเพราะผมเป็นคนที่ ชอบทำงานนะครับไม่ได้เป็นคนพูดอย่างคนอื่นนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ